ไม่ไม่มีใครนอกจาก
ไอ้บี
แต่
นั้น
บีบี
เขายัง
ที่เรายิง
บีซีคนที่ใส่มัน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 มี
จำตัวกดอะไรไม่ได้เลย
มันก็จำไม่ได้เหมือนมึงแหละเต๋อะ
คนที่แบบไม่ใส่ชุดมันไม่ไม่ใส่ชุด
อะไร
เดิมพันป่ะมึงกับเมียกูตาละพัน
อะไรนี่
ใครแพ้ใครใครแพ้ใครแพ้ล่างสุด
ใครแพ้ล่างสุดคือ
หมายถึง ไม่หมายหมายถึงถ้ามึงชนะเมียเมียกูแพ้ก่อนก็ มึงเอาไปพันหนึ่ง
เล่นเกมอะไรนี่
โดต้าไงดอบอ
มึงมีเงินเหรอเอ็ด
ไม่มี
เออ
แล้วมึงถามกูยัง
ไม่ก็ก็ให้มึงท้านี่ไง
เออ
เอ้า กูไม่อยากตบเด็ก
โอ้
สงครามมันเริ่มตั้งแต่คำว่าโอแล้วพี่ตีถ้าพี่พูดแบบเนี้ย
เดี๋ยวเด็กมันร้องอย่างที่รัก
<laughs>
เอาวะเต๋
<laughs> เอาดิมาดิ
ใครบอกเอา
อ่ะก็เอาดีพันหนึ่งที่รักจิ๊บจิ๊บเอาเลย
อ้าว เออกล้าเปล่า
กาเปล่า
<laughs>
<laughs>
ตีจะร้องว่าละตี
ไม่ร้องหรอก
เดี๋ยวว่าตีมาพี่ดีพี่
เฮ้ย เลยอยู่ ตลก
แต่ถ้าฉันแพ้เดี๋ยวฉันให้เอสเตอร์ต่อยนะ
โอ้
แต่วันนี้กูฮามึงว่ะไอ้เต๋
ไม่เรียกมาสองเลย
วันนี้กูฮามึงอะคนดูมึงอะแม่งไอ้เหี้ยอยากปั่นอะไอ้สัตว์ <laughs> โดนดึงโซ่อะกูอยากจี้อะ
ถอดเกาะทิ้ง
เฮ้ยกูบอกให้นะเดี๋ยวนี้มันมีอาชีพอ่านปากแล้วด้วยไอ้ตี
ก็ปิดอยู่
บางคนมันเอามาอ่านปากนี่ฮานะไอ้เหี้ย
บางทีมันก็ไม่ปิดไง เออ
อย่างหลุดอะไอ้สัตว์
ปากตีอ่านโคตรง่ายบอกเลย
ไม่ง่ายอ่ะไม่จริงอ่ะ ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
เฮ้ยไอตีไอตีแบดเนี่ยกูไปดูมาใช่ปะมันมีคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งแข่งล่าสุดใช่ปะที่มันที่มันชนะชนะจีนปะวะใช่ปะ
อยู่ อืมใช่
แล้วแม่งตบตบที่เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นมือหนึ่งแต่รับลูกตบของคนไทยไม่ได้อะ
อ่าใช่มือหนึ่งของโลก
ใช่ใช่ปะ
อีชี่ชี
ที่แต่มันแพ้นะ
อีชี่ชีใช่
อ่าถ้าสมมติถ้ามันแพ้เป็นมือหนึ่งของโลกเนี่ย
โอลิมปิกครั้งสุดท้ายแล้ว
แล้วแล้วคนไทยชนะแล้วคนไทยจะกลายเป็นมือหนึ่งแทนปะ
มันอยู่ที่มันไม่ได้อยู่ว่าแค่ว่าแพ้กับชนะ มันอยู่ที่ว่าลำดับของการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์อย่างทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกมันก็จะมีแต้มของมันอยู่ที่หนึ่งได้กี่แต้มได้หมื่นแต้มที่สองได้แปดพันแต้ม
อ่า อ่า อ่า
แล้วมันจะมีแต้มสะสมของ World Ranking อยู่
อ๋อก็คือคนคนไทยคนเนี้ยมันต้องสะสมต้องชนะไปเรื่อย
มันก็จะไปเพิ่มตรงนั้น ใช่อันนี้ได้ที่สองมันก็มันก็ได้เยอะกว่าที่หนึ่งไอ้ยมันก็ได้เยอะกว่ามือหนึ่งของโลกไงเพราะมือหนึ่งของโลกแพ้มันไง
ๆอ่าอ่าอา
มือหนึ่งของโลกมันอยู่ที่ได้ที่เท่าไหร่ได้ได้ที่สี่ด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อเขาเขาก็เก็บแรงไปเรื่อยๆ
เอ้ยไม่ได้มันตกรอบ
ถ้าถ้ารอบถ้ารายการหน้าเขาชนะเขาชนะก็จะไต่แรงขึ้นไปอีกใช่ไหม
เออมันตกรอบไปเลยเออมันไม่ได้มันไม่ได้ ไม่แต่ไอฉีชี่ชีเนี่ยมันเพิ่งได้แชมป์อันดับ ไอของอังกฤษมาเมื่อก่อนจะมาโอลิมปิกนี่ไง
อ๋อ
มันชนะเนี่ยแหละชนะวิวกุลวุฒิเนี่ยแหละ วิวก็แพ้มันนี่แหละ
เขา เขาบอกว่าตอนนี้ที่สี่ของโลกแล้วครับ
อืมก็ได้ที่สองไงเออก็ได้ที่สองมาไง
คนไทยอ่ะ เช็ดเค
วิกเตอร์ขึ้นที่หนึ่ง
เชี่ย
เหรียญทองโคตรเก่งเย็ดแม่ เก่งจัดแบบเก่งเวอร์เลย
โอลิมปิกรอบหน้ามีต้นน้ำไหมพี่
มันจะมี มีมีมีเดี๋ยวจะมี
แต่แต่กูถามหน่อยเดี๋ยวไอการไอการ
เขา ปอนต้นน้ำอ่ะน่าบอกพี่
ไอไอพวกนักแข่งเนี่ยที่ที่ที่มันตีกันใช่ป่ะแบดอะเวลาเวลาสมมติใช่ป่ะมันตีมาแล้วไอนักแข่งที่มันแบบตีให้ลูกสูงๆเนี่ยเพื่อตัดกำลังอีกฝ่ายหนึ่งเหรอหรือหรืออะไร
ไม่ใช่เพื่อ save มันคือลูก save มันไม่ได้ตัดกำลังก็คือไอ้ไอ้ดีดขึ้นไปเนี่ยไปท้ายคอร์ดเนี่ยเพื่อ
ก็ อ่า อ่า
เพื่อที่เป็นการป้องกันเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมายืน center ให้ทันด้วย
อ่าแต่แต่มันตบมาเลยนะ
อ้าวก็ตบมาก็ถ้ามันอยู่ท้ายคอร์ดไงระยะระยะการตบมันก็ดีกว่ากลางคอร์ดหรือว่าหน้าเน็ตไง
อ๋อ
มันก็ยังมีโอกาสรับได้ไงมันมองลูกทันนั่นเป็นนักแบดอะ
อ่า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 
วันนี้มันไม่เป็นใจเฉย
แต่ที่มึงทำกับกูนี่กูเหนื่อยชิบหายเลยนะ
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าลากโดนลาก ซ้อมแบบวันนี้มัน basic จัดเลย
จะมึงเสร็จจังเนี่ย
ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว
มันยังไม่เสร็จ
รอเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีเกมใหม่มาอีกแปดวันหรืออะไรอีกกี่วันเนี่ยแหละ
เฮ้ย
เป็นเกม
เฮ้ยโมไอไอไอโมคงเนี่ยทำ challenge กันดีกว่าเปล่า
มาเลยพี่
นับเดทวัฒรักแป๊บนึงนะ
อะไรนะ
ไอโมคองอ่ะอ่ะ
วูของ
บูคองทำไม
ทำ challenge กันดีกว่า
ใครจบคนแรกเอาเงินคนที่ไม่จบไป
ก็เลี้ยงข้าวไงเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
คนละสองพัน
เจอกันก็เลี้ยงข้าว
ข้าวนี่จำได้ว่าวงเงินเป็นหมื่นแล้วเนี่ยวงเงินเนี่ยเป็นแสนแล้วเนี่ยเนี่ย
เว้ยจะได้เจอชาติ <laughs> ไม่ วงเงินแสนกว่าแล้วไอ้เซิร์ฟ
เออแสนกว่าแล้วนะไอ้
พี่จะกินมื้อ
กูแดก
ที่พนันข้าวกัน
อะไรเนี่ย
กูแดกโอมากาเสะได้ได้ทุกมื้ออะ
ไว้เนี่ย เออ
เฮ้ยที่รักที่รักเดินนี้ไป
ถ้าไปกรุงเทพอะกรุงเทพอะ
ไปไต้หวันกันไหมล่ะที่รักไปปะเนี่ยให้ตีพาไปอ่ะ
เออจริง
เออถ้าไปไต้หวันไปได้เดี๋ยวพาไป
ไปปะ
มึงบอกกูจะไปญี่ปุ่นตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว
ญี่ปุ่นอืมนั่นไงไม่ไม่ต้องห่วงพี่แต้วไม่ใช่แค่พี่คนเดียวพี่
ไม่มี แต่ถ้าจะไปก็ไปอ่ะจองตั๋วตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้าจะไป
ไอ้กู
ใช่
อ่ะมัน
เตรียมของ
ถ้าไปตอนตอนตอน
จะได้ถูก
ไว้จนแบบ
ตอนเนี้ย
ลืมอยู่แล้วลืมหมดแล้วว่ามันอยู่ไหนละ
ไม่เราก็ไปกันสองคนไงเอาลูกไว้บ้านไงจะได้ไม่เหนื่อย
อืม ใช่ไต้หวันสนุกนะ อาหารอร่อย
ไม่มันค่าตั๋วมันก็พอกับญี่ปุ่นเลยปะวะถ้างั้นไปเย
ไม่แพงไม่ถูกกว่าเยอะ
เหรอ มันอยู่ใกล้กันนะ
ญี่ปุ่น ไม่ไม่ใกล้เลย
เฮ้ยใกล้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใกล้เลยไปดูใหม่
โอ้โหแชท
เอ้ยอันนั้นมันเกาหลีนี่หว่า
ไปดูใหม่ไป
เกาหลีใกล้ญี่ปุ่น
User joined your channel.
ฮัลโหลครับลุงบ๊อบอยู่ไหมครับ
อยู่
เอ่อไอ้บ๊อบ
เออตามข้างนอกไว้ว่า
ผมตามให้
ทำไมวะ
นนท์น่าไปนอนปะเนี่ย
ผมขอนายก นายกตามอะผมขอนายกไงตามข้างนอก
เดี๋ยวผมตามให้
แล้วไม่ตอนทำไมตอนนี้กูงงเนี่ยกูนั่งดูไลฟ์มึงอยู่เนี่ยทำไมไอ้แฟรงค์มันโดนอ่ะงง
อยู่
เห็นเขาบอกว่า warp ไปพร้อมกันมั้งครับคือแบบว่า
อ๋อ
พวกผมไม่ก็คือเขา warp ไปปุ๊บแล้วพวกผมแฟรงค์บอกว่าไม่เจอพวกมันแล้วมันก็เลย
ไม่ใช่
warp
ไม่ใช่ดิประเด็นคือ warp ตามมันไม่เหมือนกับมัน warp ก่อนเฮ้ย warp ไปดูอย่างเงี้ย มันมัน
ผมอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้กฎนะลุงผมผม
คือไอ้เหี้ยแฟรงค์นี่คือ warp ไปดูถูกต้องไหม
อันอันนี้ผมจำไม่ไม่ได้เหมือนกันครับคือเดี๋ยวผมเล่าให้ลุงฟังก่อนตอนแรกอ่ะ
แฟงโดนแดง
อ่าตอนตอนตอน
โดนแดงเลยเหรอเหลืองดิกรณีเนี้ยน้อย
ไม่ใบส้มแล้ว
อ๋อเออว่ะถ้ามันโดนเหลืองอีกใบแดงใช่ไหม
มันมันมันไม่เจอแล้วบ๊อบบอกว่าอันเนี้ยให้ไป ticket หานายกเลยไป ticket หานายกเพราะมันไม่พวกเพราะมันไม่อยู่แล้วเอาคุยกับบ๊อบสักแป๊บหนึ่งมันไม่มีใครเลยอะฝั่งมันไม่มีใครแฟรงค์บอกว่าถ้ามันไม่มีใครอยู่แล้วค่อย warp ไปก็ได้พี่ airdrop อะ
อืมไม่แต่ว่ามันมันมัน
อ๋อมันก็ไม่ควรบ้าเนี้ยไม่ควรโดนป่ะ
คือมัน ใช่ผมก็ว่าไม่
เออ
มันก็ตามเกมอ่ะ
ควรโดนนะเพราะมัน
อ่ะก็อ่ะถ้ายกตัวอย่าง
ขนาดเราเล่นกับ บี บี ซี เอ้ยกับ บีบี
อ๋อ
ซี กับพวกซูนอะเราอยาก warp เข้าไปได้เลยมันไม่มี
อ๋อเข้าเข้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือไอ้แฟรงก์อ่ะ มันมันมีเรื่องกับ บี บี ซี ถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
และ บีบีซี อ่ะมัน warp ไปหมดแล้วซึ่งไอ้แฟรงก์จะอยู่ตรงนั้นคนเดียวไม่มีแก๊งอื่น
อ่า ไม่มีแก๊งอื่นมีแค่พวกผมอะยืนอยู่ตรงนั้นอะ
อ่า อ่าแล้วจะโดนยังไงแล้วจะโดนยังไง
แล้วก็พวกบ๊อบอะครับ อ่าก็ก็ใช่ไงครับ
อืม ก็ยืนอยู่พักหนึ่งด้วยไหมยืนอยู่พักหนึ่งคุยกันด้วยไหม
อยู่อยู่พักหนึ่งเลยครับอยู่พักหนึ่งคุยกับบ๊อบ
โอ้งั้นก็โอ้งั้นก็ตามเนื้อเรื่องแล้วเรา
บ๊อบก็บ๊อบก็เลยบอกว่าให้ไปแจ้งเลยมันคุยกันอยู่อ่ะ
โอ้
ก็
ไอ้บ๊อบ
ยิง
ตอนนี้กู
น่าจะนอน
มันอยู่อ่ะ
ตอนตอนนี้กูส่อง
แล้วครับต๊อด
stream มึงอยู่มึงยืนอยู่เฉยๆได้ป่ะน้องเวลา
น่าจะหลับน่าจะหลับ
ได้ได้ครับลุง
เออมึงลองนิ่งๆได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
โทรหาไม่รับแล้วต๊อดน่าจะหลับ
นั่นแหละครับ
อาจจะอาจจะวิ่งแล้วพูดพูดออกหรือเปล่าพี่
เออเอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วพูดออก
สไตล์ แล้ววิ่งแล้วพูดออกไงพูดคล่องกว่า
เอองั้นวิ่งต่อเลยน้องวิ่งต่อเลย
เพราะไม่เป็นไรครับลุงไม่ผมก็ผมก็
เนี่ย
ลังงงอยู่ไง
ตอนพี่พูดแบบเนี้ยตอนมันก็พูดไม่ออกแล้วเนี่ยทำทำไมอ่ะไอ้กี้กำลังโฟเลยเพื่ออะไรเนี่ยพี่
<laughs> ตัวแข็งแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ครับคือคือคือลุงคือคือเข้าใจไหมคือตอนแรกมันยึดมันมีอยู่สี่คนมันมีชุดนอกหนึ่งอ่า
เออ อ่า
บ๊อบบ๊อบมาทีเอสหน่อยเพื่อน
มันมีชุดนอกหนึ่งแล้วก็ใส่ชุดแก๊งใส่ชุดแก๊งสาม
อ่า
อืม
เออเออมาทีเอสหน่อยตอสตาม
อ่าแล้วทีเนี้ยพอมันมันโดนพวกผมยิงยิงกันอยู่ก็บัฟกันอะมีเล้า
มาทีเอสหน่อย
อ่า
กันอะอยู่ตรงนั้นอะ
ตอสตาม
อ่า
พอเล้ากันเสร็จปุ๊บผมก็ยิง
อืม
เออเออเข้าทีเอสมาหน่อย
มันเรื่อยๆแล้วก็
อ่า
มันเหมือนมาตามพวกมันมั้งครับแบบโทรหาเพื่อนมันอะให้แบบมายิงผมอะ
อ่า อ่า อ่า
มันมันก็มีเพื่อนมันขับมายิงผมเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วทีเนี้ย
ไม่ตอนตอนจังหวะที่มันยิงมึงเนี่ยไอ้แฟรงค์มันบ้าไปยัง
ยังครับยัง
อ่ายัง แล้วพวกมันยิงมึงเสร็จแล้วมันทำไงไอ้พวกที่มันยิง
ใช่ใช่ครับ ก็ขับรถหนีก็ขับรถหนี
อ่ามันขับรถหนีซึ่งไม่มีใครแล้วตอนนั้น
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ขับรถหนีไปแล้วก็ผมถอยหลังกลับมาแบบว่าเหมือนที่แบบว่ากลับไปเรียนกันอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าไอ้แฟรงค์ อ่าแล้ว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 ไอ้และไอ้พวกเคียที่มันตามมาแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ บี บี ซี มันรู้ได้ไงว่า
ในวอลเปล่าเขาคุยวอ
ว่า เออมันมันแสดง
อันนี้ผม
ลเปล่า
ว่ามันคุยวอลกันใน
ไม่รู้
AirDrop เหรอถ้าอย่างนั้น
ใช่มันก็คุยได้ดิอยู่ที่ไหนมันก็คุยได้ดิ
อ่ารู้แสดงว่าอ้าว
เออน่าจะคุยวอลแหละถ้ามาแล้วมาเติมยังไงก็ต้องคุยวอลอยู่แล้ว
นะผม ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้อะลุงผมไม่ไม่รู้คน
บ๊อบกำลังมานะต๊อดแป๊บหนึ่งเปิดคอมอยู่
ได้ได้ครับ เพราะว่าคนสุดท้ายอะที่ผมเจอก็คือบ๊อบบ๊อบมันก็ยืนดูอยู่เนาะยืนดูน่าจะยืนดูตลอดอะตั้งแต่มีปัญหากันอะบ๊อบก็เลยบอกว่าอ้าวพวกมันว่าไป airdrop กันหมดแล้ว
อืม
อืมแต่กรณีเนี้ยของไอ้แฟรงค์ไม่น่าโดนนะเพราะว่าถ้าหาไม่เจอแล้วแล้วแล้วก็วาร์ปวาร์ปไปเล่น airdrop อ่ะ
ใช่ครับ ใช่โอ้ยืนสักพักหนึ่งเลยครับ
User joined your channel.
ไม่น่าโดนอ่ะ
เนี่ยบอสมาแล้วเนี่ย
ก็ต้องถามบ๊อบอะบ๊อบอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
อะไรอะ
บ๊อบครับบ๊อบ
ครับว่าไงว่าไงฮะ
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบว่างไหมครับเข้าเข้าเมือง
แม่งมันตามได้เหรอ
มาได้ไหมครับ ก็ขอนายกผมขอนายกแล้วครับ
โอเค
นายกบอกตามได้ครับ
ตามไปเคลียร์เรื่องอันนี้น่าจะได้
ใช่ใช่
มึงก็เล่าให้มาเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุการณ์อ่ะไม่น่าโดนอ่ะหอยแฝงอ่ะถ้าถ้าถ้า
ปัญญาอ่อนเกินนะโดน
จากที่ถ้าโดนนี่คือมันแบบไม่แฟร์จัดเลยเพราะว่าเล่นตามเกมทุกอย่างจะต้องให้รอตรงนั้นกี่นาทีถึงจะไปทำอย่างอื่นได้
แฟงอ่ะแฟงมันแฟงมันก็รอแล้วครับมันบอกว่าถ้าถ้าถ้าไม่เจอพวกมันแล้วอ่ะเราถึงจะ warp ได้นะพี่
อ่าแสดงไอ้แฟงก็รู้ตัว
ใช่มันบอกผมอย่างนั้น
ก็ต้องบอกแบบนี้กับนายกว่างั้นเราให้ผมต้องรอเขาจนกว่าเขาจะกลับมาหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะไม่งั้นผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยสิก็ต้องอธิบายแบบนี้ด้วยให้เขาเข้าใจ
ใช่ครับแฟงบอกว่าถ้าเขาอยู่พี่ห้าม warp นะพี่ห้าม warp นะ
เออ
ผมก็ไม่ warp อ่าแล้วพวกมันไปหมดแล้วคุยแล้วผมก็เลยไปคุยกับบ๊อบไงจำได้ไหมแล้วบ๊อบบอกว่ามัน warp ไป airdrop กันหมดแล้วบอกว่าเออเป็นแหละลองไปแจ้งดูที่มัน warp มัน warp ไม่ได้แล้วน่ะ แล้วมาดูมันมันก็ไม่อยู่
แล้วเรามีหลักฐานไหมไอ้การกระทำของไอ้แฟงอ่ะ
น่าจะมีครับใน stream
โอ้งั้นส่งให้นายกดูงั้นสบายแล้วไม่น่าโดน
นายกดูดูแต่ของแฟงยังไม่ได้ดูของผมเลย
คือนายกเขาแค่สันนิษฐานว่าว่าว่าอาจจะโดนหรือเปล่า
ไม่นายกมันกูว่ากูว่านายกมันไม่เห็นภาพเว้ย
ใช่
ใช่ครับน่าจะแฟงน่าจะให้ดูกันแต่ของแฟง
มึงงั้นมึงทำแบบว่าไอ้นี่ได้มันเนี่ยเนี่ยทำทำอะไรเนี่ยให้ให้ไอ้หลุยมาแล้วทำท่ายิงเนี่ยจะได้เห็นภาพไปบอกให้นายกมาดู stream มึงอะแล้วมึงก็ทำให้มันดู
ของของที่ตอดแจ้งใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะเซิร์ฟลองเล่าลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับที่เซิร์ฟเห็นนะ
พี่บ๊อบเห็นหรือเปล่า
เห็นพี่บ๊อบ
เออบ๊อบบ๊อบเห็น
พี่บ๊อบเห็นผมไม่เห็น
อะไรครับอะไรครับ
เอ่อที่ที่เราโดนใช่ไหมที่อยู่ดี
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยคลิปนี้เนี่ย
อ่ามีคลิปด้วยเหรออ้าวงั้นก็สบายดิ
เดี๋ยวเรื่องนะ
ก็จบเลยกันอ่ะถ้ามีคลิปอ่ะ
ไอ้บ๊อบส่งมาให้พี่
สรุปคลิปมัดตัวไอ้แป๊กโดนใบแดงเลย
ไม่ไม่อีกอันหนึ่งอ่ะอยู่ทีมสปีกอะส่งมาเลย
เดี๋ยวผมโพสให้พี่
ผมผม
อ่ะเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยว
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่อันนี้ไหม
น่าจะอันนี้นะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
ล่ามเลยนะ
อ่ายิงละตอนยิงละอ่า
ได้บอสถ้าผมขับเหรอพี่ไม่ขับอ่ะ
อ่าตอนยิงอ๋อก็คือนี่ใช่ป่ะที่ยืนอยู่กันสองคนป่ะ
มีทั้งหมดสามเนี่ยผมก็ยืนอยู่เลยไอ้ผมฟ้าข้างๆ
อืมนี่ไงคนนี้เขาถามหา
อ๋อมันยิงด้วยเหรอมันยิงมันยิง
มันมีขับรถมายิงครับมันมีขับรถมายิงผมอยู่
ว่าไงน้อง
แล้วคนในแก๊งเราก็ยิงมันเหมือนแบบว่ายิงยางรถมันมั้งครับก็ขับหนี
ว้าไปตอนนั้น
พี่บอลตายกลับมาตายที่เดิม
อ๋อมัน warp ไปเลย อ๋อ
มันมันมันหมายถึงมันจะเหลือคนนึงอ่ะแบบไม่ warp มันขับรถไปไกลๆแล้วมันค่อย warp ครับมันจะมีคนนึง
แสดงว่าไอ้นั่นอ่ะรู้แสดงว่าไอ้คนไอ้คนนั้นอ่ะเล่นเป็น
ใช่ครับ
ถ้ามันขับรถหนีไปแล้วมันไป warp อีกที่หนึ่งอ่ะแสดงว่ามันมันไอ้นี่ได้
ไม่รู้มัน
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้จะอยู่ทับเนี่ยแฟรงค์มันก็บอกว่าพี่เอาไงต่อ
บอกมันบอกไม่
ตามในคลิปเลยลุง
ชอบอย่างนี้กูเห็นแบบ เอาเรื่องของกูก็คุณ
แต่ดูไอ้แฟรงค์ warp ดีแป๊บนึงนะ
มันอยู่นะ
มันคือ story เหมือนกัน
ดูตอนกี่นาทีวะ
กินสักพักเลยเนี่ยรอพวกมัน
สี่นาทีบวกสี่นาที
ไอ้ตีลองดูดิมึงลองดูแล้ววิเคราะห์ดิ
บวก
ดูไอ้ตีดีกว่าดูช่องไอ้ตีดีกว่า
เออผมไปดูผมผมต้องออกเมืองก่อนไปดูด้วยไหมครับหรือไม่ได้
ดูได้เลยดิมันเป็น oc แล้วอ่ะดูได้เลย
ตีไปดูได้
ชัวร์ไหมครับ
ตีวิเคราะห์เก่ง
ไม่ตอนนั้นก็ดูได้มันเป็นเรื่อง oc แล้วอันเนี้ยเป็น ticket oc ดูได้
แต่พอดูอย่างนี้แล้วเทียบกันแบบไอ้ตีกับไอ้ตอนนี้หน้าคล้ายกันอยู่นะ หล่อคู่เลยอ่ะมึงดูดิ คล้ายกันอยู่นะ ความหล่อ
ไหนวะไปตอนไหนวะ
มึงดูเด็กมึงดูช่องไอ้ตี
นี่ใช่เลยนะ
ใช่ได้ตอนใส่แว่นนี่ใช่ตีเลยอ่ะ
ทำผมทองด้วยพี่เนาะ
เออ
ลุงเข้าใจความความหมายที่ผมจะสื่อไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเข้าใจแล้วนะลุง
เข้าใจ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 
แต่มันก็บอกมันก็บอกผมว่ามัน warp ไม่ได้นะพี่ต้องรอก่อน เพราะตอนนั้นเหมือนเหมือนผมเคยโดนอย่างเงี้ยที่โดนฮกซุนยิงอย่างเงี้ยมีผมมีเวทมีสุพัฒน์โดนยิงอย่างนี้เลยแล้วก็เดินมากระทืบมามาฟันเล่นก่อนที่จะเล่น story กันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ตรงกระหลาดกลางเนี่ยผมก็โดนมันยิงอย่างเงี้ยพวกฮกซุนอ่ะผมก็ปล่อยให้มันยิงให้มันซับผมก็ปั๊มยาอะไรอย่างเงี้ย เรา
พวกเราต้องฟาร์ม
พี่พี่พี่ต๊อดอยากรู้ไหมพี่ต๊อด
ของมันหมดเว้ยผมพวกเราต้องฟาร์ม เอ้ยของ ของของมันหมดเว้ยมันเลยต้องฟาร์มนะพี่ พี่เข้าใจไหมพี่ เออเราไปโพเล็กกันไหม
เคยเคยเห็นปะล่ะ
เราเราไปโพเล็กกันไหม
บี บี ซี มันกระเด้งนี่หว่าตี
อืม เอ้า มันหายไปไหนวะหลุดเหรอ
มัน warp เปล่า warp ไป airdrop ไง อันนั้นเนี่ยที่มัน warp ไป airdrop ไง
อืมมันวัดต่อหน้าเลย
เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะรู้รู้ครับว่ามันวับไม่ได้นะมันจะขึ้นรถมันก็ไปเอาพิธีกร
อืม นี่ไงบ๊อบก็มาบอกแล้วนี่ไง แจ้งไว้ดิว่าไอ้ดอกต่อหน้าน่ะไอ้บ๊อบก็มาพูดอยู่เลย
ใช่ผมผมก็งงผมไปยื่นเรื่องแต่ แต่ไม่เข้าใจ รอมาตั้งแต่วันวันก็แจ้งวันนั้นเลยพี่ตั้งแต่วันนี้
โห เชี่ย
แต่วันที่สามสิบก็คือแจ้งวันนั้นเลย
ไม่แล้วเขาอธิบายว่าอะไรอะแอดมินอะ
หลังไอ้ดอก
อืม
เขาไอ้ไข่หวานมันไม่อยู่ด้วยมั้งพี่มันก็เลยไม่รับเรื่องแล้วก็ไอ้ไข่หวานก็โยนให้คนอื่นแทน แล้วคนอื่นก็เหมือนเงียบ ก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากนั้น
คือคือเห็นประมาณว่าใครใครหวานบอกว่าสุดท้ายเราเราก็วัดตามเขาไปถูกไหม แฟรงก์ก็เลยให้เหตุผลว่าประมาณว่าแบบเอามันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะผมก็รอเขาอ่ะ ให้ผมยืนอยู่คุยกับใครอ่ะมันก็ยก
อ่า
อ๋อ
ตัวอย่างกับหกซุนเหมือนกัน
อ่า
อ้าวแล้วแฟรงค์วิดอะไรวะ
ไม่ยกตัวอย่างหกศูนย์ไม่ บี บี ซี ไม่ใช่หรอหกศูนย์หรือ
อ่า
บี บี ซี
ที่เราเข้าไปเล่น airdrop ที่หาเขาไม่เจออะครับลุง
อ่า อ๋อ
อืม
เราก็ยังเข้าวับเข้าไปเล่นได้เลย
ก็คือ อ่าอ่า
ใช่ครับ
ไม่อันนี้เรายิงเขาอยู่แล้วอยู่ดีเขา
แม่ง
warp ไป airdrop ถูกต้องไหม
ใช่
อ่าอ่าใช่ครับ
แล้ว แล้วแล้วไอ้แฟรงค์โดนอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็น
ไม่ไอ้แฟงไอ้แฟงไอ้แฟงโดนที่กูเข้าใจนะที่ไอ้แฟงโดนหมายถึงไอ้แฟงอะ warp ตามไปเหมือนกันแต่พื้นที่ตรงนั้นอะมันไม่มันไม่มีใครแล้วไอ้แฟงมันก็สามารถ warp ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
อ่าถูกครับถูก
อืม
ไม่แล้วที่เขา
แต่
warp หนีเราไปอ่ะ
อ่าใช่นั่นแหละนั่นแหละประเด็น
เออ
และที่กูไปฟังมาเหมือนว่าเขาโดนโดนคู่นะกูก็งงว่าโดนคู่เรื่องอะไรในเมื่อ
อ่าใช่ครับแฟรงค์มันก็งงว่าโดนครู
ในเมื่อไอ้แฟงอ่ะมันมันยืนมันยืนอยู่เหมือนไม่มีใครแล้วไม่มีไม่มี บี บี ซี แล้วไอ้แฟงมันก็ warp ไปปกติของมันแต่ว่า บีบี
ยื่น
ซี อ่ะมัน warp ต่อหน้าตอนที่ไอ้ตอนมันยิงเลย
เออมัน warp ต่อหน้าเลย
มันคนละกรณีกันเลย
ตะเกียคือ warp เลยช็อตตะเกีย
ก็เลยงงเนี่ยว่าคืออะไร
หรือในกรณีอันนี้ที่เคยเกิดขึ้นคือต่อให้มี บี บี ซี แถวนั้นแต่ถ้าเขาไม่แสดงตัวให้เรารับรู้เนี่ยก็ไม่นับนะ เขาต้องแสดงตัวให้เรารับรู้ด้วยอะว่าแบบเอ้ยมีเขาจ้องอยู่นะอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ถ้าเขาแอบอยู่แบบปลายยอดตึกเนี้ยอะแล้วยกโทรศัพท์ส่องลงมาอะเราก็ไม่รู้เขาอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ดิ ใช่ไม่รู้ต้องแสดงตัว
ต้องแสดงตัวด้วย
มันจะมีการแสดงตัวด้วย
อืม
งงอะ แจ็คชวนตี้ไอ้เป๊ปชวนตี้มาไว้เลย
ได้ไป
ไอ้เป๊ปชวนมาเนี่ย